ครับคลิปนี้แอดก็มีข่าวสั้นๆที่จะมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับถ้าใครได้ติดตามข่าวหรือว่าดูคลิปในช่องของเรานะครับจะเห็นว่าแอดเคยนำเสนอข่าวไปว่าสมาคมมวยอาชีพเนี่ยได้มีการร้องขอไปยังทางกกท.ให้ตรวจสอบว่า ONE Championship นั้นทำถูกต้องหรือไม่และเขายังได้กล่าวหาว่า ONE Championship นั้นทำให้มวยไทยเสื่อมเสียสิ่งที่ ONE Championship ทำหรือ ONE ลุมพินีทำเป็นการทำลายมวยไทยและไม่สมควรใช้ชื่อมวยไทยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามข่าวกันครับโดยทาง ONE Championship ได้ประกาศผ่านทางเว็บไซต์ของ ONE Championship ว่าทางกกท. confirm ONE จัดมวยไทยถูกต้องตามกฎหมายโดยทางกกท.และสนามมวยลุมพินีได้กระชับความร่วมมือกันกับ ONE ยืนยันจัดมวยไทยภายใต้ศึก ONE เป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายรวมพลังผลักดันเดินหน้าดันมวยไทยสู่ระดับโลกเมื่อวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคมณห้องประชุมเธียเตอร์ชั้น 4 อาคารการกีฬาแห่งประเทศไทย ONE Championship ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยและศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกสนามมวยลุมพินีจัดแถลงข่าวแสดงวิสัยทัศน์และทิศทางในการพัฒนาอุตสาหกรรมมวยไทยให้ก้าวไปสู่ระดับโลกภายในงานได้รับเกียรติจากนายธนุเกียรติจันชุ่มรองผู้ว่าการกีฬาอาชีพและกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยพลเอกสุชาติแดงประภัยประธานที่ปรึกษาศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกพร้อมด้วยนายอริยวัฒน์บุษราบวรวงศ์กรรมการผู้จัดการ ONE Championship ประเทศไทยและนายจิติทัศน์อักษามงคลประธาน ONE Championship ประเทศไทยได้ร่วมกันแถลงข่าวโดยนายธนุเกียรติได้เปิดเผยว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเรามีการสนับสนุนและส่งเสริมและเผยแพร่กีฬามวยไทยมาโดยตลอดแต่ในการที่จะนำมวยไทยไปสู่ระดับโลกในระดับสากลเราไม่สามารถทำได้เพียงลำพังจำเป็นต้องมีผู้ที่ร่วมอุดมการณ์โดยเราได้ทำบันทึกข้อตกลงทำ MOU ร่วมกับกองทัพบกในฐานะศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกสนามมวยลุมพินีรวมถึงได้ภาคเอกชนอย่าง ONE Championship มาร่วมขับเคลื่อนมวยไทยผ่านการจัด ONE ลุมพินีซึ่งได้มีการดำเนินการขออนุญาตจัดมวยไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายผ่านกระบวนการพิจารณาทั้งกติกากฎและมาตรฐานการแข่งขันอย่างละเอียดถี่ถ้วนโดยสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยจึงสามารถใช้คำว่ามวยไทยได้เพราะมีการดำเนินการจัดการแข่งขันตามพระราชบัญญัติกีฬามวยปีพุทธศักราช 2542 ว่าด้วยระเบียบกติกาการแข่งขันมวยภาค 4 หรือมวยอื่นๆซึ่งในระยะเริ่มต้นได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าการจัดการแข่งขันนั้นทำให้ผู้มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับมวยโดยตรงเช่นนักมวยหัวหน้าค่ายมีรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในขณะที่พลเอกสุชาติประธานที่ปรึกษาศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกเผยว่าสนามมวยลุมพินีถือเป็นเวทีอันทรงคุณค่าและเป็นตำนานในปัจจุบันเราได้มีการปรับให้สอดคล้องให้ทันยุคทันสมัยโดยมีนโยบายหลัก3ข้อคือทำให้มวยไทยเป็นมวยอาชีพทำให้มวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติและทำให้มวยไทยเป็นมรดกของชาติเราจึงได้เชิญคุณชาตรีสิทธิยอดธงผู้ก่อตั้งประธาน CEO ของวันมาจัดการแข่งขันที่สนามมวยลุมพินีเพราะเราได้พิจารณาแล้วว่าเป็นบุคคลที่สามารถพามวยไทยไปสู่ตลาดโลกได้การจัดได้พูดคุยกันหลายครั้งผมอยากยืนยันว่าเขาคือคนไทยที่อยากทำประโยชน์ให้ประเทศของเราและเขาไม่มีวันที่จะทำลายมวยไทย ดังนั้นจึงขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพื่อพาการแข่งขันมวยไทยไปสู่ระดับโลกให้เป็นที่นิยมและได้รับการยกย่องเพื่อประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมมวยไทยและประเทศไทยขอขอบคุณครับด้านนายอภิวัฒน์กรรมการผู้จัดการ ONE Championship ประเทศไทยได้กล่าวต่อไปว่าเมื่อ ONE ได้มีโอกาสร่วมมือกันกับทางกกท.และสนามมวยลุมพินีเราจึงช่วยเป็นอีกทางหนึ่งให้นักกีฬาที่มีอาชีพที่ดีมีชีวิตที่ดีขึ้นมีอนาคตรวมถึงปรับให้มวยไทยมีความเป็นสากลมากขึ้นควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ความเป็นไทยซึ่งที่ผ่านมาเราได้ทำให้สนามมวยลุมพินีและกกท.เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์และสิ่งที่เราตั้งใจทำเพื่ออุตสาหกรรมมวยไทยและประเทศไทยเราอยากทำให้มวยไทยหลีกหนีจากความยากจนไม่ต้องมีชีวิตที่ลำบากเมื่อแขวนนวมไปแล้วพวกเขาควรได้รับค่าตอบแทนที่คุ้มค่ากับการชกที่สำคัญเราเป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญกับเรื่องปลอดภัยของนักกีฬามาเป็นอันดับหนึ่งมีการตรวจร่างกายอย่างละเอียดก่อนและหลังการชกรับผิดชอบค่ารักษาต่อนักมวยการเข้ามาจัดการแข่งขันภายในประเทศไทยของ ONE Championship ไม่ใช่เพียงแค่หานักกีฬาที่ดีที่สุดในบ้านเราเพื่อออกไปชกในระดับโลกแต่เรามีโครงการร่วมกับกกท.ในการเฟ้นหานักชกเยาวชนผ่านโครงการมวยรากหญ้าสู่สากลอีกด้วยส่วนนายจิตตินัทประธาน ONE Championship ประเทศไทยได้กล่าวว่า ONE Championship เราเป็นองค์กรสื่อกีฬาศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งของโลกซึ่งมีมวยไทยเป็นหนึ่งในชนิดกีฬาที่จัดการแข่งขันด้วยดังนั้นนี่จึงทำให้กีฬามวยไทยที่เกิดขึ้นแพร่หลายในระดับสากลเพราะเรามีการถ่ายทอดสดไปกว่า 170 ประเทศทั่วโลกรวมทั้งยังเป็นโอกาสที่สอดแทรกวัฒนธรรมไทยอาทิเช่นการไหว้ครูเสียงปี่พาทย์ภาษาไทยเข้าไปสู่สายตาของชาวโลกได้อย่างลงตัวดังนั้น ONE Championship การกีฬาแห่งประเทศไทยและสนามเวทีมวยลุมพินีเราจึงคาดหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะสร้างให้เกิดมาตรฐานใหม่และการรับรู้ความเข้าใจใหม่ๆไปกับวิสัยทัศน์ในการพัฒนามวยไทยไปสู่ระดับมาเปลี่ยนอุตสาหกรรมตรงนี้ด้วยกันสร้างให้ประเทศเราเกิดรายได้สร้างฮีโร่ของเราในระดับโลกและทำให้สักวันหนึ่งมวยไทยกลายเป็นกีฬาอาชีพอันดับหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ทั่วโลกครับนั่นก็เป็นข่าวที่ทาง ONE Championship ได้ออกมาแถลงการนะครับซึ่งก่อนหน้านี้โดยทาง ONE เวทีมวยลุมพินีและกกท.ได้ร่วมกันแถลงข่าวครับและนั่นก็เป็นข่าวสั้นๆที่แอดนำมาฝากกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ